ค่ะก็มาอยู่ในช่องของแพรว PerfectClipZ เช่นเคยนะคะ แล้วก็ขออภัยด้วยที่แพรวเนี่ยมา late นะทุกคนก็อาจจะลงคลิปช้าไปหน่อยนะคะ ก็อันนี้เนี่ยแพรวจะมาให้ดูนะคะโมเดล skin ของ Violetta หรือว่า skin แมงมุมนั่นเอง ก็ขอเกริ่นไว้ก่อนนะคะว่า skin นี้เนี่ยเป็น skin ระดับ S หรือว่าระดับสีทองมาวางขายในร้านค้าสเปกตรัมพันสเปกตรัมนะคะ ก็สามารถเก็บสเปกตรัมไปได้เรื่อยๆเลยนะคะทุกคนเพราะว่าเอามาวางขาย forever หรือวางขายถาวรนั่นเองนะ ก็ขอเกริ่นไว้สักประมาณเท่านี้นะคะ เดี๋ยวแพรเนี่ยจะให้ไปดูโมเดล 2D แล้วก็โมเดล 3D กันก่อนนะคะ ไปเริ่มดูกันเลยดีกว่า ค่ะอันนี้เนี่ยก็จะเป็น skin แบบ 2D นะคะทุกคนพอเรามาดูใกล้ๆเนี่ยหน้าของเขานะคะก็เหมือนว่ากำลังจะหลับไหลอยู่หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะน่าจะงีบสักหน่อยนะคะ แล้วก็ตรงส่วนช่วงของปากนะคะ หรือว่าลิปเนี่ยจะเป็นสีดำค่ะ ออกแนวแบบว่าโทน dark ๆนะคะ แต่ว่าจะมาในวันวาเลนไทน์ก็มีความหวานนะคะ เห็นไหมคะจากดอกกุหลาบนะ เป็นดอกกุหลาบสีชมพูซะด้วยนะคะ skin นี้เนี่ยแพรว่าแพรจะต้องจัดแล้วแหละนะคะทุกคนเดี๋ยวเอามารีวิวให้ดูกันนะคะถ้าสเปกตรัมแพรพอนะ ตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าจะมีอยู่300กว่าสเปกตรัมเนี่ยแหละค่ะโอ้โหก็จะเก็บถึงพันนะโอเค แล้วก็มาดูกันตรงสุ่มกระโปรงนะคะ สุ่มกระโปรงนี้คือแบบว่าใหญ่นะทุกคนแล้วก็ครอบคลุมตัวของแมงมุมไปเลยนะคะ ส่วนbody ข้อต่ออะไรแบบนี้จะเป็นแบบว่าไม้นะคะ ไม้แบบว่าแอบมีเหล็กหรือว่ามีทองแดงประมาณนั้นแหละค่ะ เป็นสีทองนะคะ แล้วก็โดยรวมนะคะของskin ของน้องเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวแพลเนี่ยให้ไปดูโมเดล 3D กันในเกมกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็จะเห็นรูปร่างเต็มๆของน้องนะคะ ไปดูเลยดีกว่า ก็สำหรับ skin ทองของไวโอเลต้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะโยมาพีเซลไปแล้วนะเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย